สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Studiosusu Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาจ่ายค่างวดรถนะครับ ค่างวดรถของเป็นธนชาตเก่านะครับ เป็นการเกิดการรวมตัวกันของธนาคาร TMB นะครับ รวมกับธนาคารธนชาตกลายเป็น ttb นะครับ เป็นแอปตัวนี้เลย สำหรับวิธีการเข้าระบบของแอป ttb นะครับ ผมมีคลิปก่อนหน้านั้นที่ผมเคยลงไว้ก่อนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้มุมบนขวานะครับ มาดูวิธีการจ่ายเงินนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีบัญชีนะครับสำหรับที่ไม่มีบัญชีเงินฝากของ ttb นะ อันนี้ผมมีบัญชีเงินฝากของกสิกรและ กรุงไทยนะครับ ผมจะไปจ่ายตรงนู้น แต่ว่า ผมจะมาเข้าระบบตัวนี้เพื่อที่จะเอา QR code นะครับไปสแกนนะฮะ ขอใส่รหัสก่อนนะครับ นี่นะครับ เข้ามาบนแอปพลิเคชัน ttb นะฮะ เห็นไหมครับสังเกตตรงนี้ผมจะไม่มีเงินฝากเลยนะครับ ก็คือไม่มีบัญชีของ ttb เลยนะครับ แล้วผมจะมีตรงนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ งวดรถ 14 งวด จ่ายไปแล้ว 14 งวดเหลือ 32 งวดนะครับ นี่เห็นไหม ตรงนี้ กดเข้าไปได้เลยนะครับ พอเรากดเข้ามาตรงนี้นะครับ เราจะไปจ่ายบิลตรงนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับ ท่านไม่มีบัญชีเงินฝากที่สามารถชำระสินเชื่อได้ ท่านสามารถเลือกชำระด้วย QR code และนำไปใช้ และนำไปชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ นี่ตรงนี้จะชำระไม่ได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับที่เราจะกดก็คือรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ ค่างวดรายละเอียดค่างวดก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ของผม 3,000 กว่าบาท 3,751 นะครับ กดจ่ายบิลนะครับ ทีนี้มันจะแจกแจงรายละเอียดว่าเราปรับล่าช้าเท่าไหร่ค่าทวงถามเท่าไหร่นะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ ทีนี้มันจะขึ้นเตือนมาว่าชำระด้วยบัญชีเงินฝาก อันนี้ผมไม่มีบัญชีเงินฝากเลยนะครับ ผมจะมากดตรงนี้ชำระด้วย QR code และ barcode ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้มันจะเป็น barcode ข้างบน QR code ข้างล่างนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงเราถึงจะจ่ายได้ เราก็กดบันทึกภาพตรงนี้นะครับ ให้ไปอยู่ในเครื่องเรา ตอนนี้ก็บันทึกสำเร็จแล้ว สำหรับการใช้งานของแอปพลิเคชันนี้คือหมดแล้วนะครับ ปิดออกไปได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาจ่ายเงินเราจะไปจ่ายตรงไหน เราก็ไปจ่ายได้ตามแอป ธนาคารของเราที่มีเงินอยู่นะครับ สมมุติผมจะเข้ากรุงไทยเน็กนะครับ ถ้าใครมีกรุงไทยเน็กนะ เข้าไปเลย ทีนี้เวลาจะจ่ายก็กดแค่กดสแกนตรงนี้นะครับ ปุ่มข้างล่างนะ แล้วก็ไปกดตรงรูปภาพตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม ทีนี้เราก็ไปกดรูปภาพล่าสุดนะครับเนี่ย รูปภาพล่าสุดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาว่าเช่าซื้อรถยนต์ ttb drive แล้วก็จะมีเลขรหัสลูกค้านะครับเลขที่สัญญาลูกค้าแล้วก็ เวลาเราจะจ่ายเราก็ใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับ อันนี้ผมจะไม่จ่ายทาง กรุงไทยนะครับผมจะไปจ่ายทางเคพัทให้ดูนะครับอ่ะไปเลย สแกนตรงนี้นะครับของกรุงไทยข้างล่างนะครับ ใส่รูปภาพเข้าไป รูปภาพล่าสุด กดต่อไปนะครับ ปาบ เห็นไหมครับขึ้นเหมือนกันเลยครับเช่าซื้อรถยนต์ ttb ได้ ผมจะจ่ายยอดเต็ม นะครับ ค่าปรับเนี่ยเอาไว้เป็นงวดสุดท้ายดีกว่า นะ 3,751 ตกลง ต่อไป ยืนยันการจ่ายนะครับเช็คดูให้ดี จำแค่รหัสลูกค้าข้างล่างเนี่ยก็น่าจะได้นะครับ 4142519 เนี่ยก็คือ ของเราอยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวผมใส่รหัสก่อน เรียบร้อยนะครับทำรายการสำเร็จจ่ายไปที่ ttb ได้ 3,751 บาทนะครับ ง่ายๆนะครับวิธีการจ่ายเงินของสินเชื่อธนชาตเก่าหรือว่า ttb นะครับสำหรับใครที่ทำ ttb ใหม่นะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆมีอะไรเด็ดๆเดี๋ยวจะมาแบ่งปันให้ใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ